โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้เรามาเล่นห้อง Team Deathmatch นะครับ เป็นห้องที่เล่นได้แค่กลครับ แล้วก็ฝั่งนู้นมีนิวเคลียร์ โอ้โห ชิบหายเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แฟดก็มาครับ มาทุกอย่างครับตอนนี้ เอ้า ของผมหมดเลยแล้วเนี่ย เรามากับปืนใหม่นะครับผม โอเค มันจะเป็นปืนที่ยิงติดคีนะครับผม เมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะ คีแบบ สีใสๆ เอื้อ แต่ฝั่งนู้นมี 8.5 ครับ แรงกว่า <laughs> เป็นปืนโปรโมชั่นรอบนี้ครับ จะลองจับมายิง ให้ดูนะครับ ถ้ามันยิงโดนนะครับ โอ้โห ไม่ตายวะ เอาละ ฝั่งนู้นเล่นได้ 8.5 แล้ว ปืน 8 ดาวอย่างเราจะสู้ได้ไหม เรามาดูกันนะผม โอเค เก็บไป2ครับ เอาหัวไปครับ โห เขาไม่ดันเลยนะ เขาแบบ รอยิ่งเยอะ ไปครับ 1 ตัว โอ๊ย โอ้โห โห ของหมดครับ ของหมด ของหมด โดนไฟแล้วจะตาย จะไม่ใช้เอ็มม่วงเลยครับ สิ้นเดือนแล้วอย่าลืมใช้เอ็มม่วงนะทุกคน โอ้โห ไปเพื่อน ผมว่าเขาจะไม่หยิบนิวเคลียร์ อุ้ย อ้าวไม่โดน โอ้โห พื้นต่างระดับ ถือว่าดวงดีนะเนี่ย อย่าเกิดมองหนีนะ โอ้ย โอ้โห มองไม่เห็น โดนมีดฟันเลยผม ลองนิวเคลียร์ ไป โอ้โห หันไม่ทัน ไปครับ ตอนนี้เราโดนนำอยู่นะ เอ้ย เรานำอยู่นี่หว่า มันคลิกขวายิงได้แล้วผม โอ้โหยิงไม่ตาย damage ขาดแล้วผม โอเค ได้แหละ ไป ยิงไกลๆครับจังหวะนี้ไม่มีใครเขาบุกครับกลัวนิวเคลียร์กันทั้งนั้น โอ้โหของหมดจริงครับเนี่ยของหมดจริง <laughs> ยิงระยะไกลครับ ตรงนี้มีนะครับเนี่ย ไปเก็บ3ครับผม ไปเดี๋ยวโดนนิวเคลียร์ครับผมเดี๋ยวโดนนิวเคลียร์ เรา ไม่ค่อยชอบเสียงนิวเคลียร์เสียงมันดังมากครับผม โอ้ยเราสกอร์มันเท่าๆกันเนี่ย ยังไง 8.5 ก็คือ 8.5 เนาะมันแรงกว่าดิ อุ้ยเอ้าอ๋อยิงอีกตัวครับโดนอีกตัว เมื่อกี้ผมปาระเบิดไปโดนตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราโดนทางซ้ายยิง ปืนติดขี้กับปืนกันตาย สู้ยากแล้วเนี่ย เขามีปืนกันตายครับผม 8.5 ตัวนั้นมันกัน damage ถึงตายได้1ครั้งครับผม นะ เดี๋ยวต้องไปใช้ M ม่วงนะครับ <laughs> สิ้นเดือน โอ้โหมาแบบของไม่พร้อมเลย เอ้ย เอ้า ไม่โดนเฉย โอ้ฝั่งนู้นไม่ได้คนมี 8.5 เนี่ย เราก็มีฝั่งเราก็มีคนหยิบ 8.5 มา ไม่โดนเลยเหรอวะ โอ้โห <coughs> ไป ไม่โดนเลยเหรอวะ ฮะ ฮะ ไป ลูด2ครับผม อุ้ย เอ้าโหมีแต่คนมี 8.5 ว่ะ แล้วแบบยังแรง ปืน8ดาวก็สู้ 8.5 ได้นะเว้ย นิวเคลียร์ อุ้ย โอ้โห ปืนต่างระดับรอดเฉย อย่างดวงดีครับ ปืนระดับตรงนี้มันไม่เท่ากันด้วยแบบ มาเด็ก โอ้โดด โอ้โห อันเนี้ยไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้แล้ว คือพื้นมันไม่ได้เท่ากันนะครับ เวลาเราปานิวแต่ละทีก็อาจจะรอดอะไรเงี้ย มา ไม่โดนได้ไงวะ หรือว่าขี้มันไม่ติดวะ เฮ้ย โอ้โห นี่ใส่ปิดจากกรอบเนี่ย โอ้โหนิวเคลียร์ เอาละครับฝั่งนู้นเริ่มงัดไม้ตายมันสู้แล้วผมเพราะว่า ลิงระยะไกลไม่ได้ต้องใช้ ระเบิดมาสู้ครับผมเพราะเขายิงสู้ไม่ได้แล้ว มีโอกาสที่จะโดนนิวเคลียร์สวนสูงมากครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นอย่างนี้แล้วกัน มันจะโดนไหมเนี่ยวันนี้ โอเคเข้าหัวไปครับโหดูเขาเล่นศึกควันแล้ว โอ้ไม่ตาย ทำไมไม่โดนวะ หัวจะปวดกับตัวเอง หัวจะปวดกับตัวเอง ไม่โดนเฉย นี่ไงว่าแล้วไป ยิ่งเหมือน แอบเหมือน AK นะครับผมว่า แอบเหมือน AK นิดนึงอ่ะ ตอนนี้ฝั่งเรานำอยู่ครับ นี่ฮะ ไปฮิวก่อนฮิวก่อนไปดิ อ้าวสวัสดีฮะ โอ้โหเมาส์ไม่หันไปไม่แบบไหลตามที่คิดแล้วแบบสเปรย์เป็นชุดไกลๆก็ยิงยากยากเนาะ นี่นิวเคลียร์ เอาไหลไปสู้วะเนี่ยหรือว่ามันมี Happy Time นิวเคลียร์แล้ววะ มาบ่อยจนไม่แลแล้วเรานิวเคลียร์ ยิงไม่โดนแล้ว โอเค หลบก่อนฮะจะโดนนิวเคลียร์ครับตอนนี้ได้ยิงไป40กว่าตัวนะฝั่งเรานำอยู่แล้วผม เราต้องไม่ให้เขาหยิบนิวเคลียร์มาแบบเรื่อยๆนะ มา กลัวเป็นนิวเคลียร์ปามาไงเฮ้ยคนมีนิวเคลียร์ออกมาแล้วเว้ย อุ้ยโอ้โหเกือบตาย <coughs> ศึก 8.5 กับปืน8 ดาวครับ ของเรานี้ 8.5 น้อยกว่านั่นนะ โอเค ยิงไม่ตายแล้วก็ขอ assist ละกัน อ๋อ แฟด นานเลยนะ ไปไปเพื่อนไปหนีก่อนขอหนีก่อนหนีก่อน เออ ปืนนี้มันเหมือนปืนวาโลปะ ใช่ปะเนี่ย ไม่เหมือนแบบ วันดอวะ บอกไม่ถูกเหมือนกันอะ มีเอฟเฟกต์ติดคีแต่รู้สึกว่าคีมันไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นหรือว่าผมยิงไม่ค่อยโดนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องอาจจะต้องไปดูในห้อง bomb อีกทีนะ เออแต่รู้สึกว่าตอนนี้ยิงไม่ค่อยโดน โอ้โหลากแล้วไม่ตายเฉย ยิงโดนตัวหลังก่อนได้แล้วนะเมื่อกี้ ไปครับ ลุย มา เราดันมาแล้วครับ โอ้โหปืนดิดเหนียงขนาดนั้น จบไว้บดี โอ้โห ผมว่า ไม่ได้เลยถ้าไม่ใส่แต่เตอร์นี้มองไม่เห็นนั่นแหละ บน โอ้โหข้างบนจะโดดปะวะ มานี่ขนาดเราดันขึ้นมาแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เออปืนแม่งไม่ได้ตรงขนาดนั้นเลยนี่หว่า ไปยิงแบบ AK แล้วไปเก็บไป3ครับผม มีข้างบนมาครับ โดนแล้ววะ โอเค ดักนี่เลยแล้วกันไม่ไปไหนแล้วผม มาดิ มา ปืนเราซูมได้เว้ย อาจริงไม่โดนแต่เราซูมได้เว้ย แป๊บเดียว ตัวฮิวหมดอย่างเร็ว เออโอ้โห 8.5 นี่ แรงจริงๆแทบจะทุกปืนเลยอย่างแรงเลย 8.5 บทจะลูดโดนบางทีก็ โดนงงๆเว้ยอะไรวะ โอ้โห โดนเนี่ยระเบิด8.5นี้ เสี่ยวยิงมันเหมือนแบบ ตอนในเอิร์ธเควกอะ โอ้โหโดน DS ยิงเกือบตายอะ ไม่ตายเฉย ไม่โดนเนี่ยวะ ไม่โดนได้ไงวะ เนี่ยผมยิงตามไตเติ้ลตัวนี้นะยิงไม่โดนได้วะเนี่ย มาครับเรายังนำอยู่นะแต่ระวังเขาพลิกนะเพราะเราดันไปเรื่อยๆนะ อ๋อไม่วิ่งเหรอ พอเรานี้ดันสู้ชีวิตมากเลยเนี่ย โอเคบนหัวจะโดดปะวะ แต่เราก็เล่นเมาช้าช้า มา ไปเลยเพื่อนนำทัพไปเลยเดี๋ยวผมตามไปฮะ ไปครับลุยครับ โอ้โห damage ขาดตลอดเลยเว้ยไม่ติดชี้เลยหรือว่ายิงไม่โดนเองวะ ฮะ ใครยังมันยิงมาวะอ๋อระเบิดไฟ เบลอเบลอ ยิงเหมือน AK จริงๆนะผมรู้สึกงั้นวะ ผมสเปรย์ไม่ค่อยโดนเลยวะ ยิงมาจากไหนวะ รู้สึกผมเหมือนโดนยิงนะครับมันไม่ใช่เสียงระเบิดไฟอะไรนะ เอ้ยมันไม่ได้แบบโดนเอฟเฟกต์ระเบิดไฟอะมันเหมือนโดนยิงจริงนะ damage ขาดอย่าโดดลงมาอย่าโดดลงมา โอ้โห ยิงใกล้ๆขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอใส่เลือด150มาเรื่องไงวะ มาเพื่อน อุ๊ยโอ้โหโดนลูด ค้าง ยังไงดิวเนี่ยเรา โอ้โห นี่ขนาดไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรวะ กดค้างแบบไปทางที่สเปรย์แล้วนะยังไม่โดนอีกเว้ย โอ้โห ของหมดเป็นลูกอย่างช้า ข้างล่างมาเนี่ย มาครับโห โหไม่มีกันไฟ <laughs> ของหมดไอ้เหี้ย มาเปลี่ยนกันโอ้โหใส่อุตส่าห์ใส่ชุดอันนี้มา ใส่ชุดบวกใส่ชุดของโปรโมชั่นนี้มาแม่ง ของหมดหัวจะปวด โอ้โห ไอเฮียโคตรเอาอะ มา โหออกเยอะอุ้ยสกอร์ฝั่งเขากลับมานำแล้วครับผม เข้ากันแล้วเนี่ยเราวิ่งไปตายเลยนะ ไม่ต้องดันไม่ต้องนั้น เราวิ่งไปตายอย่างเดียวแล้วสกอร์ไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวปะสกอร์นำเนี่ยแพ้เนี่ยเพื่อน วิ่งล่างปะเห็นปะ จะแพ้นะครับเพื่อนเราวิ่งไปตายอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ข้างบนยังมีนะ เขาไม่ดันแล้วผมโอ้โหไม่ตายเฉย ต้องมาอยู่ในระดับที่โดน skill แล้วเนี่ย โอ้โห ยิงเข้าหัวก็ไม่ตายเว้ย มา ของหมด รีวิวแบบของหมด ไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นเออโอ้โหแฟด ไฟข้างบนหรือเปล่าวะ นี่ไงมันขึ้นเอฟเฟกต์ว่าติดคีย์ด้วยแต่เหมือนคีย์มัน damage เบาๆ เนี่ย เรากำลังจะแพ้แล้วนะเพื่อนเรากำลังจะแพ้แล้วนะ เออสวย บนจะโดด โอ้ เพื่อนเราแม่งนักสู้จริงตอนแรกนำอยู่ดีไอ้เหี้ยแพ้เฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเพื่อน เราแบบดันกันแบบ ไม่กลัวเลยอ่ะ โหแล้วครับเพื่อนเราไปแล้ว อีก6ตัวเท่านั้นเราจะแพ้แล้ว เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ ไม่โดนได้ไงวะโอ้โหปืนมันอันนี้ขนาดนี้เหรอ เอาละครับอีก2 win โอ้โหไม่ตายแล้ว damage ยิงไปเท่าไหร่วะน่ะเมื่อกี้นี้โดนนั่นน่ะ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย